วันนี้ผมจะมาสรุปให้ดูนะว่าสองตัวล่างเนี่ยไปในทิศทางไหนนะครับ อ่าสามตัวบนไปในทิศทางไหนนะครับระวังตัวไหนยังไงเดี๋ยวพามาดูกันนะครับ จากที่ผมเคยบอกไปนะว่ารัฐบาลไทยคือเขาบอกว่างวดนี้หวยสัญจรเนาะ เอองวดนี้งวดนี้เป็นหวยสัญจรนะครับทุกคนเพราะฉะนั้น ระวังกันให้ดีนะระวังกันให้ดีระวังกันให้ดีเลขที่มันไม่คาดคิด <laughs> ดูครับงวดที่แล้วเนี่ยหวยรัฐบาลไทยเนี่ยออกไปแล้วก็คือสามเก้าห้าสี่สามล่างนะครับ ก่อนหน้านี้ออกศูนย์หกสาม ศูนย์เก้า เก้าเจ็ดเก้าหกหนึ่ง ห้าสี่สี่แปดเก้าพี่สังเกตไหมว่าหวยรัฐบาลไทยสามตัวบนอ่ะมันไหลนะครับมันไหลไหลก็คือมันจะไหลตัวหนึ่งหรือสองตัวเลยด้วยนะดูนะ สามตัวบนเนี่ยศูนย์เก้าเจ็ดเก้าหนึ่ง เห็นปะเจ็ดห้าเจ็ดแปดห้า พี่ดูนะพี่ดูไว้นะห้าเจ็ดตรงนี้นะ ห้าใหม่แล้วครับแต่เดเบิลห้าสี่สี่นะครับถูกยากนะ เก้าเจ็ดเก้างวดต่อไปคำนวณได้เลยครับไม่มีเก้าอ่าต้องมีเก้าหรือไม่ก็เจ็ดอย่างแน่นอนแล้วมีไหม นี่ครับเก้าศูนย์มาลงล่างนะครับทีเนี้ยพองวดนี้นะครับออกศูนย์หกสามเนี่ยนะครับแล้วก็ศูนย์บนศูนย์ล่างนะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือสามเก้าห้าสี่สามก็คืองวดที่ล่าสุดเนี่ยแหละสิบหกกุมภาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแต่ผมเคยพูดไปแล้วว่า อ่าหวยรัฐบาลไทยเนี่ยนะครับผมในชุดบนนะครับในวันที่หนึ่ง หนึ่งมีนาคมเนี่ยตลอดสามปีที่ผ่านมานะครับมีห้าทุกปีนะครับหนึ่งมีนาคมนะครับตามสถิติที่ผมได้ลงคลิปไปบอกคนดูก็คือนะครับงวดนี้เนี่ยมีห้าทุกปีแต่เราจะมาเอามาเด่นนะครับในรัฐบาลไทยไหมเอามาฟันในรัฐบาลไทยไหมเดี๋ยวมาดูกันว่างวดนี้เราจะฟันตัวไหนแต่ผมให้บอกให้เลยนะครับว่าไอ้สองตัวล่างนะครับสองตัวล่างตัวนี้นะครับ คุณจำได้ไหมว่าที่ผมเคยบอกว่าศูนย์เก้างวดนี้มันจะไปออกข้างบนนะครับแล้วก็มาออกเก้าห้าจริงๆแต่ไม่ออกเก้าศูนย์นะครับมาออกเก้าห้าพี่ดูนะครับสี่กับสามตรงนี้เนี่ยสามบนสามล่างถามว่าสามมีโอกาสมาไหมมีสี่มีโอกาสมาไหมมีเพราะฉะนั้นสี่กับสามครับงวดนี้สามตัวบนชุดบนครับไม่สี่ก็สามมาตัวหนึ่ง มามาดูกันว่าเลขตารางงวดนี้เฮียตีให้เลขอะไรนะครับงวดนี้เนี่ย ผมให้เด่นสี่เลยรัฐบาลไทยหนึ่งมีนาคมผมคิดว่าสี่สามงวดที่แล้วเนี่ยมันจะมาออกข้างบนทุกคนมันจะมาออกข้างบนในงวดนี้นะครับเด่นสี่ตัวรองงวดนี้คืออะไรตัวรองคือเลขห้าครับถามว่าทำไมห้าถึงเป็นตัวรองเพราะว่า ห้าเนี่ยนะครับผมมันออกวันที่หนึ่งมีนาคมมาสามปีแล้วก่อนหน้านี้มันไล่ ก่อนหน้านี้นะ ก่อนหน้านี้นะคือออกแปดออกเก้าออกสามแต่ว่าสามปีล่าสุดเนี่ยออกห้ามาแบบโอ้โหนะสามปีซ้อนเพราะฉะนั้นโอกาสที่ห้าจะมาก็มีโอกาสที่สี่จะเด่นก็ตามนะครับดูนะครับเลขในตารางเนี่ยสำคัญมากงวดนี้ ลัคกี้คือสอง จับคู่กับตัวเด่นคือสองสี่จับคู่กับตัวรองคือสองห้า ทุกคนครับในชุดสองตัวบนสามตัวบน สี่ห้าสองสี่สองห้าสวยมากนะครับงวดนี้ผมบอกให้ผมบอกให้นะอันนี้ผมบอกไว้แล้วแต่จะตามไม่ตามค่อยว่ากันนะครับโอกาสที่สี่กับห้าจะอยู่ข้างบนเนี่ยสูงมากนะครับทุกคนสี่กับห้านะครับจะอยู่ด้วยกันในชุดข้างบนเนี่ยสวยมากนะครับคุณชอบสามตัวคุณก็จับอะไรก็ได้ใส่ในตารางอ่าใส่ในชุดสามตัวก็ได้แต่ซื้ออะไรก็ได้ให้มีสี่กับห้าไว้ข้างบนนะครับผมว่ามันน่าจะมาด้วยกันนะครับน่าจะมาด้วยกันสองพี่น้องคู่นี้นะครับส่วนทางซ้ายครับงวดนี้ให้ระวังเก้าและ ทางขวาให้ระวังสาม ทุกคนจะสังเกตได้ว่าเฮียตีเนี่ยไลฟ์สดนะครับแล้วก็เขียนไม่ได้เขียนดิผมถ่ายรูปลอตเตอรี่ไปงวดนี้ผมเน้นห้าสาม ถามว่า ทำไมถึงเน้นห้าสามเพราะว่าห้าสามเนี่ย มันเป็นเลขที่มีโอกาสออกนะครับค่อนข้างสูงเนาะค่อนข้างสูงเอาง่ายๆเนี่ยสี่ห้า สามห้าสองห้าเนี่ย สองห้าสามห้าสี่ห้าถ้าใครเป็นสายรูด ใครเป็นสายรูดใครเป็นสายที่แบบว่าชอบซื้อเลขเรียงสองห้าสามห้าสี่ห้างวดนี้โอกาสถูกสูง สำหรับรัฐบาลไทยชุดบน นะครับชุดบนชุดล่างงวดนี้ผมให้ระวังอะไรรู้ไหมทุกคน ผมให้ระวังเจ็ดกับเก้าแต่ว่าเดี๋ยวผมลงให้ในกลุ่มเดี๋ยวผมลงให้ในกลุ่มสองตัวเนี่ยผมมีแค่สามหางผมไม่ได้มีเลขเยอะนะ ผมจะเน้นเลขสามตัวบนกับสองตัวบนมากกว่าเพราะฉะนั้นผมเลยมาไลฟ์เขียนตารางให้มาย้ำตารางให้นะทุกคนนะ เด่นสี่รองห้า มันมีเลขที่ผมชอบส่วนตัวด้วยนะงวดเนี้ยผมจะบอกให้ เลขที่ผมชอบส่วนตัวเลยคืออะไรป่ะ งวดที่แล้วมันออกอะไร มันออกอะไร สามตัวบน สามตัวบนงวดที่แล้วออกสามเก้าห้าข้างล่างออกสี่สามแต่ผมคิดว่าสี่สามเนี่ยมันจะไปอยู่ข้างบนนะครับ อ่าผมคิดว่าสี่สามเนี่ยมันจะไปอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็ พอสี่กับสามเนี่ยขึ้นไปอยู่ข้างบนเนี่ย มันจะมีตัวหนึ่งที่ผมจะให้ระวังนะครับที่มันชอบออกบ่อยก็คือเก้า เพราะฉะนั้นสามตัวบนทุกคนครับ เด่นสี่ งวดนี้ ถ้าตามสูตรก็จะให้สี่เก้าตามสูตรนะ ลองห้าให้ระวังห้าสาม และห้าสอง ถ้าตามสูตรจะต้องเจาะตามนี้สี่เก้าก็สวยสี่เก้าสวยครับ อ่านี่ครับคือถ้าตามสูตรเนี่ยจะต้อง จะต้องประมาณนี้จะต้องตามนี้นะ อ่าถ้าตามสูตรเนี่ยจะต้องคำนวณประมาณนี้คำนวณแบบนี้นะครับผมส่วนสามตัวเนี่ยนะครับผมให้ระวังไว้เลยนะครับงวดนี้คือเก้า สี่ สองและ ห้า สี่สอง ผมให้ระวังชุดนี้ จะบอกคุณเอ้ยสามตัวตรงๆสักทีเนาะ แฟนเพจคนดูผมเนี่ยจะได้ปลดหนี้ปลดสินนะครับ ใครที่มาหวังพึ่งโชคลาภเขาก็จะได้ได้สิ่งสมหวังกลับไป นะครับจะได้ไม่ผิดหวังนะครับความสุขของผมก็คืออยากให้หวยมันเข้าอยากให้หวยมันแตกอยากให้หวยมันปังนะครับคนดูผมจะได้มีกินมีใช้คนดูผมจะได้ปลดหนี้กันนะครับผมวันนี้ครับประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดผมมาลงให้ล่วงหน้าประมาณยี่สิบเจ็ดอ่ายี่สิบแปด ยี่สิบเก้าผมลงให้ล่วงหน้าสามวันนะผมลงให้ล่วงหน้าสามวันนี่คือใบเต็มนะทุกคนใครที่ไม่รู้จะซื้ออะไรโอ้ยซื้อติดเลขเฮียตี๋ไว้เลือกเลขที่ชอบเลือกตัวที่ชอบซื้อติดไว้สักใบสองใบก็ไม่ได้เสียหลายนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าคนจะถูกหวยเนี่ยมันอยู่ที่ดวงอันดับหนึ่งเลยนะเออความแม่นไม่แม่นเนี่ยอันนี้ไว้ที่หลังต่อให้ผมเขียนสามตัวตรงๆหางเดียวผมก็เชื่อว่าคนจะให้ถูกทุกคนเนี่ยคงยากบางคนไม่ซื้อบางคนไม่ตามบางคนดูอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันอยู่ที่ดวงคุณด้วยนะครับหมั่นทำบุญทำทานสร้างบุญบารมีให้ตัวเองเยอะๆนะครับจะได้หนุนนำดลจิตดลใจให้เรามีโชคคนจะถูกหวยซื้อหางเดียวซื้อเลขเดียวก็ถูกพี่คนจะปังซื้อรางวัลที่หนึ่งใบเดียวก็ถูกครับนะครับอันนี้มันอยู่ที่ดวงนะเพราะฉะนั้นทำบุญทำทานเยอะสั่งสมบารมีดวงเราจะได้ไม่หมดนะครับดวงเราจะได้อยู่กับเราตลอดไปขอเข้ากลุ่มขอที่ลิงก์ด้านล่างครับทุกคนใครไม่เห็นลิงก์ด้านล่างออกจากไลฟ์สดแล้วเข้าใหม่นะครับใครที่ไม่เห็นลิงก์ด้านล่างออกจากไลฟ์สดแล้วเข้าใหม่นะครับชื่อบ้านกวนอูนะเฮียตี๋ปักไว้ให้แล้วที่ลิงก์ด้านล่างนี้สำหรับวันนี้เฮียตี๋คนรักหวยนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านเฮงเฮงปังปังรวยๆและ